มาครับ กิจหลักใบใหญ่ ถ้าดวงดีอาจจะได้กล่องกลางอีกหนึ่งกล่อง โอเคยังไม่เคยเล่นกิจนี้แสดงว่ามีโอกาสสูง อุ๊ย เอ้ย เอ้ย เชื่อใจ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  เชื่อใจเชื่อใจเชื่อใจ <coughs> เฮ้ยมาแล้วไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง โหลดนาน เต็มไม่เต็มหน่วยอ่ะ เหมาทุกกิจแล้วบอกเป็นมิตรกับคนดู เฮ้ยเราใช้ไปทั้งหมดเอ่อเจ็ดพันห้าร้อยแคสนะ เราได้กล่องกลางอีกแพ็คหนึ่งอยู่มั้ง สัตว์ไม่ทันแล้ว โอเคจัดไปไปจัดไปครับ เชื่อใจไง คุณแซมครัชเขาเชื่อใจเว้ย ช่องแชทก็ต้องเชื่อใจเว้ยแพ็คสี่พันรายเดือนกับอันใหม่สามพันผมเชียร์รายเดือนวะ เพราะว่าแพ็คสามพันเนี่ยคุณต้องเปิดให้ได้ กล่องเงินหรือไม่ก็ top price หนึ่งร้อยถึงจะคุ้มเลยการันตีคุ้มถ้าได้ top price ร้อยคือการันตีคุ้มได้ร้อยสิบสามคือ ชิบหายครับ ดูดิ ดูดิ การกดครั้งนี้ต้องได้สามตั๋วเท่านั้น ไป เฮ้ยแป๊บต่อต่อเอ้ยได้ครับคุณแซมคัส อันนี้คือพลังแห่งความเชื่อใจนะ อันนี้คือพลังแห่งความเชื่อใจนะครับมา คุณแซมคัสมาต่อแล้วไปกันต่อ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงเหรอวะ นี่ครั้งแรกเลยนะครับที่แบบว่า กดกล่องกลางอ่ะส่วนใหญ่กล่องกลางจะเสียแค่สามพันนิดๆนะอันนี้มันล่อแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะดูดิ มันปรับเรทคูณสองแน่เลย โอ้โหเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับผม ห้าพันเป๊ะ เท่ากับว่าเราใช้เงินไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ดวงเฮียก็ยอมรับไปสุดท้ายอยู่ที่การ์ดเว้ย โหสี่ชิ้น อันนี้เราแค่ลุ้นใบนี้นะ เอาแค่ใบนี้นะ สี่ชิ้น วันนี้เอาเคนนะ เอ้ย เคนได้เลยครับ แค่พันล้าน เอา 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 เอาซาร่าเลยไหมอะ เอาซาร่าเลยไหมล่ะ เฮ้ยเทียด อิตาลี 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 ได้อยู่ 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 แพง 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 แสงม่วง โอเค อิตาลี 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 ใครแพง โอ้โห ร้อยสามสิบล้าน
ให้ตังยี่สิบบาท ฟิโก้ ยู ที บวกแปดกับฟิโก้ ซี ยู บวกแปดตัวไหนดีครับ
ฟิโก้ ยู ที กับฟิโก้ ซี ยู ผมเชียร์ ซี ยู เพราะ ซี ยู มียิงไกลครับ ทำให้เวลายิงธรรมดามันแรงขึ้นโคตรๆเลยครับผม ร้อยสามสิบล้านแล้วนะครับอือหือตัวนี้แพงสุด เอ้ย ตบปากเลย สามพันห้าร้อย ที ผมยังเชื่อใจในพี่โดเหมือนเดิมนะครับ และนี่คือ top price สองร้อย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บวก สิบล้านล้าน เมาส์หาย และ ที เอส ครับ เกาหลีไม่ได้ประกาศอัปเดต patch ใหม่เลยครับ มันอัปเดตไปแล้วไม่ใช่หรอ มันขึ้นมาเป็นหน้าตารางเลยนะครับ อัปเดตวันที่ สามสิบ นี้ไม่ใช่หรอ สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้ไม่ใช่หรอ แบบมีบอกทุกอย่างเลย เอฟ พี เพิ่มเป็น สองร้อยเก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย ซาร่าใส่รองเท้าแบบนี้ไหม <laughs> มีใครดังๆใส่รองเท้าแบบนี้ไหม โอ้โห ร้อยสามสิบเอ็ด ใครอ่ะ อิกนาซิโอ โอ้โห สามสิบล้าน เชียอิกนาซิโอ มึง มึงไม่มีสปอนเซอร์รองเท้าเหรอวะ แม่งเอ้ย ก็ได้แต่เพื่อนร่วมทีมพี่โดนะ โลกาเตลลี่ก็ยูเวนตุสร่วมทีมพี่โดไหม อิกนาซิโอก็โปรตุเกสร่วมทีมพี่โดไหม แต่ใบนี้ไม่เคยทำให้คนดูผิดหวัง และไม่เคยทำให้ผมเปิดแล้วผิดหวังเลย แม้แต่ครั้งเดียว บราซิล บราซิล วินิซิอุส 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 เฮ้ย อย่าบอกนะ ไอดีนี้เคยได้คุณย่านะครับ ไนกี้ เฮ้ย ใช่ใช่ไหม ดูเท้าแบบนี้ เอฟ ซี บาร์เซโลนาปะ เฮ้ย หรือว่าปารีสปะ ปกติปารีสใส่รองเท้าอะไรอะ บาร์เซโลนา บราซิล บาร์เซโลนา มีแค่คนเดียวในหัวกู และมันคือ แปดร้อยล้านล้าน เกียขนลุกเลย เกียขนลุกอุ้ย บราซิลบาซ่ามีแค่คนเดียวในหัวไม่มีใครแล้วมั้ง เชี่ยขนลุกเลยว่า ไอดีใครไอดีคุณแซมคลัชครับที่เคยเปิดการ์ดใบเดียวแล้วได้คุณย่าครับ ที่เขาส่งมาเปิดอ่ะ ฮือคือคุณเปิดกิจเอาเอาแค่ผมเปิดนะที่คุณส่งมาสองหมื่นอ่ะคุณได้ค่าทีมไปตอนนี้ก็ ถ้าเอาตอนนั้นเหรอ ผมเอาราคาตอนนั้นด้วย พันสองร้อยล้านแล้วนะครับ คุณเปิดไปสองหมื่นค่าทีมคุณหนึ่งพันสองร้อยล้านล้านนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยคุณย่าราคามันประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยล้านไง ตอนเปิดตอนนั้นประมาณสามร้อย ฟูบัลลงดอหรอขายลาฟินยาครับใส่เชฟใส่กุลิตได้เลยครับโอ้โห เฮ้ย แปดร้อยล้าน